สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กัน โอ้เต็มไปหมดเลย นี่นี่เลย Camel อูฐ Tiger เสือ Cow วัว Green cow สีเขียว Triceratops Elephant ช้าง Elephant Green สีเขียว
ต้องล้างไหม
อ่ะล้าง
ไหมอันนี้
Cow วัว Pink สีชมพู Cow Buffalo ควาย
ป้ามีตัวไหนที่ป้าเปิดไม่ได้มั่ง
Green Buffalo ล้างทุกตัวเลย
ตัวนี้ได้ตัวนี้เปิดได้ใช่ไหมหรือว่าเปิดไม่ได้
ได้ เปิดไม่ได้ล้างได้หมดเลย Elephant ช้าง Purple Elephant ช้างสีม่วง Red Buffalo
เจอปลาตายสีทองอ่ะ
Pink cow Turtle เต่า Triceratops โอเค บ๊ายบาย